ขอบคุณครับ คือปลื้มใจมากๆนะครับผมไม่คิดเลยว่า ไปทุกๆที่นะครับ ไม่คิดว่าไปทุกๆที่แล้วพี่ๆน้องๆจะ ร้องได้ โอ้ยจะเกลียดทำอะไรอีกเนี่ย ฮะพี่แบงค์
วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับ Happy Birthday น้องนุกนะครับผมเป็นตัวแทน เอฟ ซี ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับขอให้น้องนุกนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของ เอฟ ซี แบบนี้ตลอดไปแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานผลิตผลงานออกมาดีๆแบบนี้เป็นที่ประทับใจ เอฟ ซี ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับตอนนี้ที่รับชมอยู่ตรงนี้ประมาณ สองหมื่น ท่านนะครับขอบพระคุณ สองหมื่น ท่านนะครับในไลฟ์สดตอนนี้นะครับทั้งรายเดือนแล้วก็รายวันนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ผมอวยพรไปแล้วนะครับตอนนี้ ผมอยากมี ของขวัญชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ให้น้องนุกนะครับแต่ของขวัญชิ้นนี้นะครับ จะดิ้นได้แล้วก็พูดได้ด้วยเขาอยากมา บอกความรู้สึกนะครับใช้โอกาสนี้ บอกความรู้สึกน้องนุกนะครับแล้วก็ผ่าน เอฟ ซี ผ่านทุกท่านที่นี่ให้น้องนุกนะครับ เรียนเชิญครับผม
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. โอ้ นี่ฟู คือ อันนี้ใครไปใช่ไหมเนี่ย ใครวะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
โอ้ลอง ลองเดินสิ ไปไป
อ่ะขอท่าเต้นนี่ขอท่าเต้น
เอาเต้นสิ
อ่ะขอท่าเต้นดุกดิกดุกดิก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ ผมรู้ว่าเป็นไป มันเต้นแบบนี้คนเดียว
ใช่ไหม
ใช่
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครเอ่ย
กอดกอดอุ่นๆคุ้นไหม กอดอุ่นๆคุ้นไหม
ไหนลองก่อนลองก่อนลองก่อนดิลองก่อนดิอ่า
อ่ะกอดอุ่นๆคุ้นไหม
อ้าแขนกอดเขาหน่อย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
กินแบบนี้ก็ไปไปผู้เดียวแล้ว
โอ้ นะครับผู้หญิงคนผู้หญิงคนนี้นะครับ
ครับ
อยากใช้เวทีนี้นะครับในการ หลังจากที่อวยพรกันมาหลายพื้นที่แล้วล่ะวันนี้เป็นเกียรติสำหรับพื้นที่เวทีกลางแจ้งตรงนี้แล้วก็เอฟ
อยู่ซื่อๆอ๋อ
ซี ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับของขวัญชิ้นนี้ผมแล้วก็
ครับ
นี่ตุ๊กตาชิ้นนี้แหละนะครับที่คิดกันมานะฮะว่าจะมาเซอร์ไพรส์น้องนุกในเวทีแห่งนี้นะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน
เดี๋ยวครับ ก่อนที่จะเปิดแมส ลูกคอหอมหมีพูได้ไหม
ก่อนที่จะไม่ได้หอมใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค เศร้ามาก อายหน่อยหมีภูอายหน่อย หมีภูอายนะหมีภูอาย เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งเดือนปีหนึ่งเนี่ยได้แค่นี้ละเองอ่ะ
ครับ โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
พร้อมที่จะเปิดแมสหรือยังครับท่านผู้ชมครับซาวมา นกนก น้องนกเป็นคนเปิดครับ
โอ้ ร้อนไหม คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้
ผมอวยพรไปแล้วนะครับตอนนี้ให้น้องปายปายนะครับที่จะมอบความรู้สึกจากใจนะครับน้องปาย
ผมได้หอมด้วย อวยพร ขออวยพรก่อน
ก่อนที่ผมจะอวยพรเมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยวะ
อ้วนมากเลย
ไหนผมลองจับดูสิ
มันมีโอ่งอยู่ข้างในนี้
อันนี้มันคืออันนี้มันเป็นโอ่งไหมเนี่ยผม ไม่ใช่อันนี้ขาตัวนี้
นี่มันเป็นโอ่งนี่ตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นขาตัวนี้
มันเป็นโอ่ง
มันถอดเสื้อมันเห็นเลยวะ
มันเป็นชุด มันเป็นเซ็ต
เหรอ
สมมุติน้องนุกสมมุติว่าวันหนึ่งน้องปายอ้วนแบบนี้จริงๆเนี่ยน้องนุกยังจะรักหรือเปล่าครับผม
เอ่อ มันจะใช้คำว่ารักมันก็ไม่ได้ครับคือเรามีความรู้สึกดีๆครับผม
อืม
อ่าก็อย่างที่นุกพูดตลอดว่ามากกว่าคนรู้จักมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน ก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับถึงจะอ้วนขนาดไหน ผมก็ อยู่กับเขานี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก ก็อยู่อยู่ด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันไง อยู่บ้านหลังเดียวกัน
มา
ชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบจะอยู่ด้วยกันนะครับทั้งสองคนนี้
เออ ครับ
เดินทางซ้อม
มานี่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 อืม
นะฮะใช้ชีวิตอยู่ที่ค่ายด้วยกัน
เออ พอเอ้ยเอ้ย
อ่ะถึงเวลานะครับที่น้องปายจะต้องอวยพรให้นุกนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับผม
ครับผม
กอดกอดคอหน่อยโอ้ยพอแล้วกอดคอแล้ว
โอ้ยอ c เซสซอรี่ไม่แห่งหลายอยู่
เออ
ก็วันคล้ายวันเกิดปีนี้ผมอวยพรประมาณแปดสิบแปดรอบแล้วของเดือนนี้ วันเกิดปีนี้
เดี๋ยวนะแปดสิบแปดรอบนี่คือตัดออกไปเลยหน้าเวทีนี่ประมาณเจ็ดสิบรอบอีกอีกสิบรอบนี่คืออยู่บ้านของเราสองคน
อ่ะ ฮะ อ๋อ แต่ผมก็ให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแล้วนะ มันเป็นมันเป็นแหวนที่มันติดตัวผมมานานมาก แต่แหวนวงนั้นมันไม่ได้มีค่ามากมายอะไร ผมอาจจะไม่ได้ซื้อมาราคาแพง แต่มันเป็นแหวนที่ผ่านทุกช่วงเวลาของผม เวลาที่ผมร้องไห้ เวลาที่ผมเศร้าเสียใจ แหวนวงนั้นอยู่กับผมตลอด แล้วผมก็มอบให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันเกิดปีนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าผมยินดีและเต็มใจที่ได้เดินร่วมทางกับคุณมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังปรารถนา อนาคตอยู่ข้างหน้าก็ขอให้คุณทำมันให้เต็มที่และไปให้ถึงจุดหมาย ขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวต้องขอบคุณนะครับเนี่ย ขอบคุณพี่แปงขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมที่ช่วยกันทำ สิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณพี่พี่วงฮิตฮอยขอบคุณป๊ายปาย ก็เฮ้ยกูจะเอาขึ้นมาทำไมล่ะ
โอ่งมันหนัก
โอ๊ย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 จะไปจับตรงนั้นสิ
เทียนเบิดแล้ว
แล้วก็รวยลายเขาไว้ คือ
อ่ะอ่ะ
อยากจะขอบคุณเขานั่นแหละที่ได้เดินร่วมทาง ได้เดินด้วยกัน ได้มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันได้เป็นคนที่รู้ใจกันนะครับ แค่มองตาก็รู้ใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณคือเมื่อวานอึ้งมาก สำหรับแหวนวงนั้นนะครับ แหวนวงที่ เขาบอกว่าอยู่เขามานานแล้วนุกเห็นพี่พี่ เอฟ ซี ไปทำลง TikTok ด้วยว่า อยู่กับปายมาโดยตลอดเลยนะเขาไปเอารูปตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ของปายมา มันก็มีแหวนวงนี้อยู่จริงๆด้วยแล้วเขาเมื่อวานเขาเดินเอามาให้นุกเห็นใน TikTok ใช่ไหม เมื่อวานนุกเหนื่อยนุกกลับมาจากงานแล้วนุกเหนื่อยนุก พี่พี่เข้มมาส่งพี่เข้มพี่ป๊อปมาส่งแล้วพี่เข้มกับพี่ป๊อปก็กลับบ้านแล้วนุกนั่งอยู่มอไซค์นุกนั่งอยู่ตรงตรงขาอย่างมอไซค์อ่ะนุกเหนื่อยจริง นุกเหนื่อยนุกก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งเล่นโทรศัพท์คือของบอท่านขนอย่างเลยนั่งเล่น สภาพหน้าตาอย่างเงี้ย อยู่ดีนุกก็งงอยู่ว่าหอดปั๊บเข่าห้องเลยมิดเลยอย่างสินะ แล้วอยู่ดีก็เดินออกมาปั๊บ อืมนุก แล้วนุกก็จับขึ้นมาปั๊บ อย่างที่นุกถ่ายเลย นุกจับปั๊บ นุกก็ นุกก็กดเลยกดอันอัน TikTok นะกดปั๊บถ่ายเลย อ่ะนุก อะไรนี่ไป อืมให้ของขวัญ แล้วแล้วก็เดินไปอย่างนี้นะเอออ่ะให้อ่ะให้ของขวัญไปอะไรนี่ไป ของขวัญ แล้วเขาก็เดินกลับไปปั๊บ แล้วอีกสักพักหนึ่ง เดินกลับมา ปั๊บมีโทรศัพท์มานั่งข้างๆนั่งเล่นโทรศัพท์ ไอเราไอเรานั่งอยู่ข้างๆเขา แล้วก็คิดในใจ จะเป็นมังถาไงข้างเนาะ อะไรก็นั่งอยู่ข้างๆเออขอบคุณนะสำหรับของขวัญน่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบพูดนี่ แต่ว่า เขาก็เออ รู้ไหมว่าแหวนวงเนี้ยอยู่กับผมมานานนะ ไม่ว่าผมจะร้องไห้ผมจะผมจะทุกข์ผมจะสุขแหวนวงนี้อยู่กับผมมาตลอดเวลาแต่ผมมอบให้กับคุณ แค่นั้นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
เทียนเบิดแล้วอ่ะ
ชมมาเป่าอย่างอันนี้ เทียนกับมี่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นแหละขอบคุณ พูดได้ว่า เป็นเพื่อนรักกันแหละนะครับผมก็เพื่อนรักนะครับ ฉีย่างไปเสร็จเลยนี่ ลองหันตูดไปพี่ก็ดูสิ
มันแต่งมาบัก มันแต่งมาทั้งทีผมก็อยากให้เขาเห็นด้วยนะ
หันตูดเลยหันตูดแต่งมาแล้วหันตูดให้พี่เขาดูดิ <laughs> คุณรู้ไหมว่าตูดคุณเป็นยังไง วันนี้
มีมีหางเหรอ
ผมจะทำให้ผมจะทำให้ตูดคุณอ่ะ จริงๆผมไม่ค่อยชอบนะเขาข้างหลังอ่ะ อยู่เสือเสือ หน่อย อ่าน่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับสำหรับเซอร์ไพรส์ แบบนี้นะครับเซอร์ไพรส์ดีๆแบบนี้ ช่วงนี้จะพาหมีภูเต้นนะ ฟ้อนฟ้อนฟ้อน